สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการเดินทางที่จะไปชุมแพนะคะพรุ่งนี้มีแข่งกีฬาดูรายการแล้วแบบตื่นเต้นมาก
บ ครับ พรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นกีฬาทั้งวันเลยครับกับเรามาเยือนเกรียงไกรถ้าสำหรับฟุตบอลนี่เหมือนไปรักษาแชมป์แต่ผมจะอ่านแผนให้ฟังนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะอ่านแผนให้ฟังเพราะว่าแกทำรายละเอียดแบบโอ้ทางการมาก เขาเตรียมพร้อมไหม ผมอ่านฟังเดี๋ยวผมบันทึกเอาไว้ ฟังนะครับ มีพิธีเปิดนะครับแล้วก็มีการแข่งขันฟุตบอลไม่รู้ว่า7คนหรือ9คนดูหน้างานคู่แรกเป็นฟุตบอล ระหว่างเกรียงไกรอีสานศิลป์กับแสงทอง The SP Band
คู่แรกเลยเหรอ
ครับฟุตบอลชายคู่2เป็นฟุตบอลหญิงเกรียงไกรกับแสงทอง The SP Band คู่3ฟุตบอลชายระหว่าง GP Tech กับยุติธรรมชุมแพนะครับคู่ที่4ฟุตบอลหญิงระหว่าง G-Tech กับ
จีเทค
G-Tech กับ P-Tech โอ้ยแล้วให้คนนี้อ่านด้วย
<laughs>
นะครับแล้วก็รอบ5รอบ6รอบ7รอบ8ก็จะมีรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศแพ้ไปเจอแพ้ชนะไปเจอชนะ
แล้วกีฬาพื้นบ้านกีฬาพื้นบ้าน
แล้วก็มีกีฬาพื้นบ้านมีกอล์ฟตีกอล์ฟพื้นบ้านแล้วก็มีเกงในซูเปอร์แมน
กางเกงในซูเปอร์แมน
กินมาราธอน
กินมาราธอน
เอ้ย
ใช่ครับแล้วก็มีบอลเล่
บอล
สาวสอง
วอลเลย์สาวสองวอลเลย์บอล
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะมีกิจกรรมเสริมอะไรเกมอะไรแล้วแต่เวลาแล้วตอนช่วงเย็นมีมินิคอนเสิร์ตด้วยเหรอ
ใช่แก้ว มีมินิคอนเสิร์ตเล็กๆแบบกินกับข้าวกันอะไรที่กันแบบมิตรภาพร่วมกัน
อ๋อ เออ
แล้วก็ต้องบอกทุกท่านว่า
ช่วงเปื่อย
ใครต้องรีบเข้าจริงๆเพราะว่าแอดมินทางเขาก็บอกว่าถ้าใครรีบเข้าจะได้ไว
ต้องรีบเข้าวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เขามีกิจกรรมแล้วแอดมินก็อาจจะ
ใช่ครับ
ทำงานหนึ่งคนสองคนเพราะว่าเขาต้องมาร่วมกิจกรรม
ครับบัตร129 บาทนะครับฝากด้วยกับเกรียงไกรอีสานศิลป์แล้วก็ปะทะแสงทอง The FP Band นะครับต้องบอกว่างานนี้สนุกมากๆครับแล้วก็เดี๋ยวต้องเตรียมนอนดึกครับวันนี้
เออ
แล้วก็ตื่นเช้าเพราะว่าตื่นเต้นเป็นทุน
อ่า
นะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีกีฬาชนิดไหนบ้างที่จะเข้าชิงชนะเลิศแล้วคว้าชนะเลิศให้กับแสงทอง FP Band เพราะว่าเกรียงไกรเขาไม่ยอมแน่
ดูนักกีฬาของเราน้องเปรมนะคะใครอยากเชียร์น้องก็ให้กำลังใจอัดฉีดน้องได้นะครับ
น้องบอย
น้องบอยค่ะ
กองหลัง
น้องบอยเขาจะไปแข่งกินค่ะ
เตรียมฟันแล้วเตรียมฟันไปเฉาะ
พรุ่งนี้จะมีนักศึกษาด้วยนะมี G-Tech มีคือวิทยาลัยนะคะซึ่งมาร่วมอีก2ทีมและรับรองว่าคำว่าวิไลต้องเป็นเด็กอายุ10กว่า
ว้าว นี
เอ่
17 18
ออแอแออาหารตรงอาหารตาก็ว่ากัน
นั่นเนาะ
ครับผม
ไป
17 18เนาะ
รีบเข้าจับจองครับ
รีบเข้ากลุ่มค่ะ
บัตร129 บาท
129 บาทที่หมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์นะคะที่เพจเดี๋ยวเราจะลงลิงก์ข้างล่างคลิปนี้นะคะ
ครับ
เจอกันค่ะหน้างานก็ไปชมได้นะคะทุกคนแล้วก็มีบูธสินค้าเราด้วยใครอยากไปซื้อก็ไปซื้อหน้างานเลยนะคะ
ครับ ครับผม